ทีนี้ก็มาคุยถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษกันบ้างท่านผู้ฟัง เมื่อหลายสิบปีมาแล้วชาวบ้านในแถบตำบลคลองบางหลวง ต่างก็รู้จักชื่อเสียงของท่านนายพลยุทธชัยเป็นอย่างดี เพราะว่านอกจากท่านจะมั่งคั่งร่ำรวยแล้วท่านยังเปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมความเมตตากรุณา เป็นที่รักใคร่เคารพยำเกรงของคนในตำบลบางหลวงโดยทั่วไป ที่พักของท่านนายพลเป็นตึกหลังใหญ่มีอาณาเขตกว้างขวางบ่งบอกถึงสภาพฐานะของผู้มีอันจะกินอย่างแท้จริง แต่ท่านนายพลนี่ เป็นคนอาภัพอยู่บ้างที่คุณคุณหญิงศรีภรรยาของท่านได้ถึงแก่กรรม คุณหญิงศรีจากไปตั้งแต่ธิดาสาวซึ่งมีอยู่เพียงคนเดียวยังไร้เดียงสาอยู่จนกระทั่งธิดาสาวของท่านมีอายุได้สิบสามปีแล้ว ธิดาของท่านชื่อสุมาน คนในบ้านเรียกชื่อเธอว่าคุณแต๋วเป็นที่รักใคร่ของคนใช้ในบ้านทุกคนเพราะว่าเธอมีอุปนิสัยใจคอเหมือนกับผู้เป็นบิดาทุกกระเบียดนิ้ว แต่คนที่มีบทบาทสำคัญในบ้านนี้อีกคนหนึ่งก็คือ น้องสาวของท่านนายพลเองชื่อคุณนายลำดวน คุณนายลำดวนมีอุปนิสัยใจคอตรงข้ามกับพี่ชายอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเพราะว่าแกเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างถือเนื้อถือตัวดูถูกเหยียดหยามคนจนปราศจากคุณธรรมความเมตตากรุณาจิตใจเหี้ยมโหดดุร้าย อิจฉาริษยาไม่ต้องการให้ใครได้ดีหรือว่าเห็นใครดีเหนือกว่าตน คุณนายลำดวนนี่มีลูกติดจากสามีที่เลิกร้างกันไปสองคน คนโตเป็นผู้ชายชื่ออิทธิ คนเล็กเป็นผู้หญิงชื่อนิดา ทั้งอิทธิแล้วก็นิดาก็ถ่ายทอดอุปนิสัยไม่ดีไม่งามมาจากผู้เป็นแม่ซึ่งเสี่ยมสอนให้เหมือนหล่อหลอมออกมาจากเบ้าหลอมเดียวกันยังไงอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดก็ได้ว่าทั้งคุณนายลำดวนและลูกชายหญิงของนางทั้งสองคนจะไม่เป็นที่เกลียดชังของคนใช้ภายในบ้านแทบทุกคน แต่ทุกคนก็ไม่กล้าแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งเพราะว่าอย่างน้อยคุณนายลำดวนก็เป็นน้องสาวแท้ๆของท่านนายพล ซึ่งเปรียบประดุจร่มโพร่มไทรของพวกเขา ก็ได้แต่เพียงหันหน้าเข้าซุบซิบนินทากันเงียบๆเท่านั้น ในบรรดาคนใช้ทั้งหมดมีแม่ลูกคู่หนึ่งเป็นคนใช้เก่าแก่ของท่านนายพล ท่านนายพลมีความรักใคร่เมตตากรุณาสองแม่ลูกคู่นี้มาก เพราะว่ามีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อท่านนายพลเป็นที่สุดทั้งลูกทั้งแม่ นอกจากนี้ยังขยันขันแข็งกิจการภายในบ้านต่างๆเนี่ย ดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นสองแม่ลูกคู่นี้ก็เป็นที่โปรดปรานของท่านนายพลเป็นยิ่งนัก เอ่อคนที่เป็นแม่เนี่ยชื่อแพรวส่วนลูกชายเนี่ยชื่อพร พรตอนนั้นอายุได้สิบสามปีเท่ากับสุมานธิดาสาวของท่านนายพล เพราะความเมตตาของท่านนายพลที่มีต่อแม่ลูกคู่นี้ท่านนายพลก็ส่งเสียให้พรเนี่ยได้รับการศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนที่ดีแล้วก็ ตอนนั้นพรกำลังเรียนอยู่ชั้นม สาม ชั้นเดียวกับสุมานธิดาของท่าน ส่วนอิทธิและนิดา ลูกชายหญิงของคุณนายลำดวนนั้นไม่เอาใจใส่ในการเล่าเรียนก็เลยเรียนต่ำกว่าพรถึงสองชั้นทั้งๆที่อิทธิก็มีอายุไล่เลี่ยกับพรนั่นเอง การที่ท่านนายพลส่งเสียให้พรได้รับการศึกษาอย่างดีเกินหน้าลูกชายของคุณนายลำดวน ทั้งๆที่พรเป็นลูกคนใช้เท่านั้น ก็ทำให้คุณนายลำดวนเดือดดาลแล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้ก็เนื่องจากความอิจฉาริษยาไม่อยากจะเห็นลูกคนใช้ได้ดีกว่าลูกของตัวนั่นเอง เธอก็พยายามกลั่นแกล้งใช้งานสองแม่ลูกคู่นี้อย่างหนักเพราะความเกลียดชังแล้วก็อิจฉาริษยา แต่สองแม่ลูกก็พยายามอดทนไม่ปริปากบ่นแต่ประการใดเพราะต่างก็มีความสำนึกดีถึงความยากจนของตัว แล้วอย่างน้อยคุณนายลำดวนก็เป็นน้องสาวท่านนายพลซึ่งเป็นผู้มีพระคุณเป็นอย่างมากด้วย ดังนั้นทั้งแม่ทั้งลูกก็ต้องกล้ำกลืนความขมขื่นยอมทนเหนื่อยยากต่อการแกล้งใช้งานของคุณนายลำดวนตลอดมา ครั้งหนึ่งในอิทธิลูกชายของคุณนายลำดวนพาเพื่อนๆนักเรียนมาเที่ยวที่บ้าน อิทธิต้องการจะโอ้อวดเพื่อนๆให้รู้ว่าตัวเองยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ใช้ให้พรไปเอาเครื่องดื่มมาเลี้ยงเพื่อนแต่ว่าพรปฏิเสธว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวการปฏิเสธนี้ทำให้อิทธิโกรธมากปรีเขาตบหน้าพรฉาดใหญ่แต่พรไม่ได้โต้ตอบอะไรเพราะว่าสำนึกในสภาพชีวิตของตัวดี การไม่โต้ตอบของพรก็ทำให้อิทธิได้ใจก็ตบซ้ำอีกครั้งหนึ่ง พอโดนเจ็บติดต่อกันถึงสองครั้งพรก็อดใจไม่ได้ก็ต่อยเปรี้ยงเขาให้ ผู้ถูกต่อยนั้นล้มคว่ำลงผลก็คือปากแตกเลือดกำเดาไหล แทนที่ในอิทธิจะลุกขึ้นมาสู้เพื่อเรียกเอาสิ่งที่เสียไปกลับคืนมาก็ไม่วิ่งแจ้นไปฟ้องคุณนายลำดวนผู้เป็นแม่ทันที พอคุณนายลำดวนรู้เรื่องที่ลูกชายเสกสรรปั้นแต่งขึ้นเห็นลูกปากแตกเลือดกำเดาไหลอย่างนั้นก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาทันที คุณนายลำดวนก็ใช้คนใช้ลงไปตามพรเข้ามาพบบนตึกแล้วก็ใช้กิ่งยี่โถขนาดเขื่องนี่เฆี่ยนตีพรอย่างทารุณจนถึงก็แตกยับไปหมดทั้งตัว ซ้ำยังกำชับไม่ให้เขาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านนายพล ซึ่งเวลานั้นท่านนายพลบังเอิญไม่ได้อยู่บ้านออกไปกิจธุระภายนอก เมื่อแพรวผู้เป็นแม่ของพรเห็นลูกชายกลับมาจากตึกอย่างบอบช้ำเลือดเปรอะไปหมดทั้งตัวอย่างนั้นก็ถึงก็ร้องไห้เพราะความสงสารลูก แต่ก็ไม่มีทางจะตอบโต้พฤติกรรมอันเลวร้ายของคุณนายลำดวนได้ ความทมิฬหินชาติของคุณนายหาได้หยุดยั้งลงเพียงแค่นี้ไม่ เพราะว่าจิตใจที่เต็มไปด้วยความริษยาอาฆาตไม่อยากเห็นใครได้ดีไม่อยากให้พรซึ่งอยู่ในฐานะลูกคนใช้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนสูงกว่าลูกของตัว หญิงใจร้ายคนนี้ก็วางแผนที่จะหาทางกำจัดสองแม่ลูกคู่นี้ให้ออกไปจากบ้านให้ได้ แล้วแผนการอันชั่วร้ายของคุณนายผู้ปราศจากคุณธรรมก็เริ่มขึ้น เช้าวันต่อมา แพรวถูกคุณนายลำดวนเรียกก็ไปพบบนตึก แล้วก็บอกว่าเออนี่ฉันอยากจะวานแม่แพรวให้ช่วยไปรับเงินที่ธนาคารให้หน่อยนะ เสร็จแล้วแกก็ส่งเช็คเงินสดใบหนึ่งให้แม่แพรวเอาเช็คใบนี้ไปเบิกเงินสดให้ฉันด้วยเพราะว่าฉันไม่มีเงินจะใช้เลยอ่ะ แพรวนี่ใจคอไม่เป็นปกติขึ้นมาทันทีเพราะกลัวจะถูกอีกฝ่ายกลั่นแกล้ง ก็เลยปฏิเสธเออแพรวไม่เคยไปรับเงินที่ธนาคารเลยเหรอเจ้าค่ะ แพรวโง่มากเลยสำหรับเรื่องนี้ท่านโปรดใช้คนอื่นเถอะเจ้าค่ะโธ่เอ๋ยแม่แพรวไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรหรอกนะมันไม่ยากเย็นอะไรหรอกแม่แพรวเอาเช็คใบนี้ไปให้เขาแล้วก็ยืนคอยเขาสักครู่หนึ่งเขาก็จะจ่ายเงินสดให้มาเองแหละไม่ต้องทำอะไรหรอกคอยอย่างเดียว เงินเท่าไหร่แล้วเจ้าคะสามพันเท่านั้นเองไม่มากไม่มายอะไรหรอกแม่แพรวช่วยสงเคราะห์ทีเถอะฉันเชื่อว่าแม่แพรวคงทำได้นะ คนอื่นฉันก็มองไม่เห็นใครอ่ะ แพรวก็อิดเอื้อนอยู่ครู่ใหญ่สองจิตสองใจเพราะแม้จะเป็นเงินเพียง สามพัน บาทแต่ว่าสำหรับผู้มีสภาพฐานะอย่างนางก็ไม่ใช่เงินจำนวนเล็กน้อยนี่ คุณนายลำดวนก็คงพอทายใจได้ก็คะยั้นคะยออีกนะช่วยสงเคราะห์หน่อยนะแม่แพรว วันนี้ตอนเย็นๆจะมี คนเข้ามาเก็บเงินน่ะถ้าฉันไม่มีให้เขาแล้วก็อายเขาแย่ เสร็จแล้วก็ยัดเยียดเช็คใบนั้นให้พร้อมด้วยค่ารถ แพรวก็ไม่อาจจะขัดได้ก็จำต้องรับเช็คใบนั้นมา ตอนที่เดินออกมาจากห้องคุณนายลำดวนพอจะก้าวลงจากตึก ก็มีสาวใช้ที่หวังดีต่อแพรวคนหนึ่งชื่อทวิน ทวินก็มาถามบอกว่า แกใช้อะไรพี่แพรวอะ แพรวก็ส่งเช็คให้ทวินดู เออแกให้พี่เอาเช็คไปขึ้นเงินสดที่ธนาคาร โธ่ไอ้พี่แพรวไปรับแกมาทำไมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวก็เคราะห์ร้ายหรอกพี่ก็รู้นิสัยแกอยู่แล้วว่าแกเป็นคนยังไง อืมไม่ไม่ต้องวิตกหรอกวินพี่เชื่อว่าความไม่ประมาทของพี่คงจะช่วยตัวเองได้ระวังให้ดีนะพี่นะทวินก็เตือนด้วยความเป็นห่วงนะ เสร็จแล้ว แพรวก็ไปธนาคารพอไปถึงธนาคารแพรวก็ตื่นเต้นประหม่าอย่างบอกไม่ถูกในขณะที่มองเห็นผู้คนในธนาคารเป็นจำนวนมากแต่ก็พยายามระงับใจให้เป็นปกติค่อยๆจรดฝีเท้าก้าวเข้าไป พอเข้าไปในธนาคารแล้วก็หยิบเช็คเงินสดใบนั้นออกมาตรวจพิจารณาดูอีกครั้ง ในเช็คก็บอกจำนวนเงิน สามพัน บาทไว้ชัดเจน แพรวไม่โง่เกินไป ที่จะจู่ๆก็ตรงเข้าไปรับเงินทันที กวาดตามองดูพนักงานธนาคารเดินไปมาขวักไขว่อย่างสนใจ ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีพนักงานคนหนึ่งเดินออกมาข้างนอกแพรวก็เข้าไปหาเขาเออคุณคะกรุณาช่วยดูเช็คใบนี้หน่อยเถอะค่ะเออไม่ทราบเป็นเช็คที่ถูกต้องตามกฎหมายและรับเงินได้หรือเปล่า เขาก็รับไปพิจารณา อืมได้ครับไม่มีอะไรปลอมแปลงหรอกครับนอกเสียจากว่าถ้าเบิกเงินเกินบัญชีไปแล้วก็คงไม่มีเงินจ่ายเท่านั้นแหละ แพรวก็ขอบคุณความเอื้ออารีของพนักงานธนาคาร หลังจากที่รอคอยอยู่หน้าช่องรับเงินชั่วครู่พนักงานจ่ายเงินก็เรียกแพรวไปรับเงิน แพรวก็ตื่นเต้นเมื่อเดินไปรับเงินจากพนักงานของธนาคารซึ่งส่งธนบัตรฉบับละร้อยให้แพรวสามปึก แพรวก็เอื้อมมือสั่นจะไปรับเงินจำนวนดังกล่าวมานับนับแล้วนับอีกเพราะเกรงจะผิดพลาดได้พอครบตามจำนวนก็สอดเงินทั้งหมดไว้ในอกเสื้อก็รีบออกจากธนาคารบ่ายหน้ากลับบ้านทันที พอกลับมาถึงก็รีบขึ้นไปบนตึกเพื่อมอบเงินจำนวนนี้ให้คุณนายลำดวนจะได้หมดเรื่องหมดราวไป เวลาเดียวกันก็สวนกับคุณนายลำดวนซึ่งกำลังจะลงมาข้างล่าง คุณนายลำดวนก็ยิ้มแป้นยะเป็นยังไงเรียบร้อยไหมแม่แพรวเออเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะเสร็จแล้วก็หยิบเงิน สามพัน บาทนั้นออกมาส่งให้ คุณนายลำดวนยิ้มเหี้ยมเหี้ยมรับเงินจากแพรวมาถือโดยไม่ต้องนับและตรวจดูเลย กล่าวคำขอบใจแล้วก็หันหลังกลับก้าวขึ้นไปบนตึกทันที แพรวก็นึกเฉลียวใจอะไรขึ้นมาก็รีบร้องบอก เออท่านจะไม่ตรวจเงินให้ถูกต้องเสียก่อนแล้วเจ้าคะ ไม่ต้องฮะฉันเชื่อใจแม่แพรวพูดจบก็ผลุนผลันกลับขึ้นไปบนตึกโดยเร็ว คุณนายลำดวนหายเงียบขึ้นไปบนตึกครู่เดียวก็กลับลงมาจากตึกเดินตรงไปที่ห้องของแพรวแล้วก็เอะอะโวยวายแม่แพรวนี่หมายความว่ายังไงอ่ะฮะ เออทำทำไมหรือเจ้าคะทำไมอ่ะแกไปเอาแบงค์ปลอมที่ไหนมาฮะ แกเอาแบงค์ปลอมมาให้ฉันทั้งหมดเลยเนี่ย เวลาเดียวกันทวินสาวใช้ผู้มีความหวังดีต่อแพรวก็มายืนฟังเหตุการณ์อยู่ด้วยหล่อนรู้ได้ทันทีว่าแพรวถูกผู้หญิงใจร้ายคนนี้กลั่นแกล้งเสียแล้ว แพรวก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเธอไม่ได้เอา แบงค์ปลอมมาเพราะว่าขณะที่ได้รับเงินจากธนาคารก็ตรวจแล้วตรวจอีกซ้ำยังบอกว่าเมื่อตอนส่งเงินให้คุณนายลำดวนก็ได้บอกคุณนายลำดวนให้ตรวจนับดูซะก่อนแต่คุณนายก็ไม่ยอมตรวจนับดู หญิงใจร้ายไม่ยอมฟังเหตุผลอะไรทั้งสิ้น บงการให้คนใช้ผู้ชายคนหนึ่งไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ พาตำรวจมาจับแพรวไปในข้อหายักยอกเงิน แพรวให้การกับสารวัตรซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่อย่างละเอียดโดยไม่ปิดบังอะไรทั้งสิ้น สารวัตรนิ่งฟังคำให้การของแพรวด้วยความสนใจแล้วก็บอกว่า เออ ถ้าน้ามีพยานสักคนนะที่เขาเห็นแล้วก็ได้ยินคำพูดของน้าตอนที่ส่งเงินให้คุณนายลำดวน น้าก็จะพ้นผิดในเรื่องนี้แต่นี่ไม่มีใครเห็นก็ลำบากเหมือนกัน ในเวลาไล่ๆกันนี้ถวิลสาวใช้ผู้มีความหวังดีต่อแพรวก็ติดตามมาที่สถานีตำรวจแล้วก็ขอพบสารวัตรเพื่อเป็นพยานให้แพรว ถวิลเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้สารวัตรฟังตั้งแต่ต้นซึ่งคำให้การของเธอตรงกับที่แพรวเคยให้การมาแล้วทั้งสิ้น จะมีผิดบ้างก็เป็นส่วนปลีกย่อยเท่านั้นเองเมื่อเป็นเช่นนี้น้ำหนักทางฝ่ายแพรวก็เริ่มดีขึ้น เออแล้วเธอเห็นตอนที่น้าคนนี้แกนำธนบัตรไปส่งให้คุณนายลำดวนต่อหน้าหรือเปล่าเห็นค่ะตอนนั้นดิฉันอยู่ในห้องรับแขกไม่ห่างจากที่คุณนายลำดวนกับพี่แพรวยืนอยู่เท่าไหร่นักหรอกฉันยังได้ยินพี่แพรวบอกกับคุณนายลำดวนบอกว่าให้ท่านตรวจเงินดูซะก่อนแต่ว่าคุณนายลำดวนไม่ยอมตรวจรับเงินเสร็จก็ขึ้นไปบนตึกทันทีเลยแล้วเจ้าค่ะ สารวัตรพยักหน้า เออ ทุกวันนี้คุณนายลำดวนเนี่ยมีรายได้ทางไหนบ้างเธอพอจะรู้ไหม เออนอกจากรับจากท่านนายพลแล้วดิฉันก็ไม่เห็นแกมีรายได้ทางไหนเลยนี่คะสารวัตรก็ซักถามปากคำของถวิลอีกหลายอย่างปรากฏว่าคำให้การของถวิลมีประโยชน์ต่อการสอบสวนมาก แต่เวลานี้ความสงสัยของตำรวจในเรื่องธนบัตรปลอมตกไปอยู่ที่คุณนายลำดวนแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เออนี่มีคนภายนอกมาติดต่อกับคุณนายลำดวนเสมอหรือเปล่าเออก็ก็มีเสมอแล้วค่ะ เธอพอกะได้ไหมว่ามีใครบ้าง โดยมากเป็นพวกพ่อค้าเอาของมาขายอะค่ะแต่ที่มาเสมอเสมอมีเพียงคนเดียวเธอรู้ไหมว่าชื่ออะไร เออดิฉันได้ยินคุณนายลำดวนเรียกคุณหลวงแต่ไม่ทราบว่าคุณหลวงอะไรรู้แต่ว่าเป็นเพื่อนเก่าแก่ของสามีแกนะคะ สารวัตรก็ผงกศีรษะช้าๆนิ่งไตร่ตรอง แล้วก็บอกว่าเออคือทางตำรวจอยากจะขอความช่วยเหลือจากเธอในเรื่องนี้หน่อยนะ ยินดีเสมอค่ะท่านสารวัตร สารวัตรก็บอกวิธีการให้สาวใช้ฟังโดยละเอียด แล้วก็สรุปในตอนท้าย ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนนี้เธอรีบโทรศัพท์มาแจ้งให้ทางเรารู้ทันทีนะเจ้าค่ะระยะเวลาต่อมาเพียงอาทิตย์เศษ สารวัตรและตำรวจภายใต้บังคับบัญชาจำนวน สามสี่ นายก็พากันไปบ้านของพลโทยุทธชัยแสดงหมายขอตรวจค้นห้องคุณนายลำดวน คุณนายลำดวนมีอาการสั่นเทาไปหมดทั้งตัวเมื่อตำรวจมีความประสงค์จะขอค้นห้องของเธอเธอก็รีบทักท้วงห้องดิฉันไม่มีอะไรหรอกค่ะท่านสารวัตรห้องของผู้หญิงจะมีอะไรกันล่ะคะโปรดให้เกียรติแก่ดิฉันบ้างสิคะ นายตำรวจซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่ก็ยิ้มแต่ไม่ยอมฟังคำทักท้วงแต่ประการใด และแล้วการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ก็เริ่มขึ้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน คุณนายลำดวนถึงกับเหงื่อแตกใบหน้าถอดสีซีดเผือดเมื่อตำรวจขอกุญแจตู้เซฟของนางไขออก แล้วก็หยิบธนบัตรที่มัดเป็นปึกปึกออกมาจากตู้เซฟไม่ต่ำกว่าสามสิบปึก สารวัตรหันไปทางพลโทยุทธชัยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็บอกว่าเออท่านครับ นี่คือธนบัตรปลอมทั้งหมดครับท่านซึ่งคุณนายลำดวนได้ลักลอบนำออกจำหน่ายมานานแล้วครับ ผู้เป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเจ้าของบ้านนี่ตกตะลึงพรึงเพริดในเหตุการณ์อันไม่คาดฝันที่ได้เกิดขึ้นในครั้งนี้ ท่านรีบหันควับไปดูน้องสาวทันทีแต่ปรากฏว่าคุณนายลำดวนแกเป็นลมล้มพับไปซะแล้วครับกรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ตอบสนองชนิดทันตาเห็นเลยทีเดียวแล้วครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ เรื่องเล่าชาวบ้านเรื่องต่อไปเนี่ยท่านผู้ฟัง คุณเกรียงศักดิ์เล่าให้ฟัง บอกว่า เมื่อตอนที่แกเรียนอยู่ชั้นป ห้า อายุแกสิบเอ็ดปีเวลานั้น ข้างๆบ้านนั้นมีบ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่กว่าบ้านแถวๆนั้นเพราะว่า บ้านนี้เขารวย เจ้าของบ้านชื่อนายพัน มีอาชีพซื้อวัวควายชาวบ้านไปชำแหละ ที่บ้านนายพันนี่นับว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์สมัยนี้ ก็ได้ หลังบ้านของนายพันนะมีต้นทองหลางต้นสักครึ้มไปหมด ที่ตรงกลางเนี่ยเป็นโรงชำแหละวัวควายที่ฆ่าทุกคืน เอ่อสักตีสี่ ตีสามตีสี่เนี่ย คุณเกรียงศักดิ์จะได้ยินเสียงร้องอันโหยหวนของวัวควาย สามสี่ตัวทุกคืนน่ะ ผู้ที่ชำแหละวัวควายนี้ก็มีนายพันในสมในคำลือในมุกอ่าในพันกับนายสมนี่เป็นพี่น้องกันอยู่บ้านเดียวกัน ส่วนนายคำลือกับนายมุกเป็นเพื่อนของนายสม น้องชายนายพัน มาเป็นคนงานใจโหดอยู่กับนายพันนั่นแหละ แต่ว่านายพันไม่ได้มีอาชีพนี้เพียงอย่างเดียวอาชีพเขาเป็นเจ้าหนี้กับชาวบ้านเป็นร้อยๆตำบลที่คุณเกรียงศักดิ์อยู่เป็นตำบลที่อยู่ชนบทชาวบ้านทุกครัวเรือนเกือบทั้งหมดมีอาชีพทำไร่ทำนาเพราะฉะนั้นจะต้องมีเงินไว้ลงทุน ในจำนวนลูกหนี้ของนายพันทั้งหลายนี่ก็มีนายนาค นายพันผู้นี้ต้องทำให้ชาวบ้านบางครอบครัวต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นหลายสิบครอบครัวแล้ว เพราะว่าคนที่มากู้เงินนายพันจะต้องนำที่นามาจำนอง อ่า แล้วก็โฉนดมันก็อยู่ที่นายพันนั่นแหละแล้วนายพันก็คิดดอกเบี้ยแพงมากนับว่าใจโหดอย่างมาก โดยมีผู้สนับสนุนก็คือนายสมนายมุกนายคำลือ วันพุธเดือนมกราคมปีนั้นนายนาคซึ่งมีที่สำหรับปลูกอ้อยอยู่ยี่สิบไร่และเป็นลูกหนี้ของนายพัน ได้พาคนงานไปตัดอ้อยคนงานเหล่านั้นก็มีนายมากน้องชายนายนาคไปด้วย วันนั้นพอตัดอ้อยกันอยู่ใกล้จะพักเที่ยง นายมากก็ร้องออกมาบอกโอ้ยงูกัดพวกคนงานก็พากันวิ่งไปที่นายมากร้อง เห็นนายมากนอนร้องครวญครางอยู่หน้าเวทนา ในหมู่บ้านของคุณเกรียงศักดิ์นี่มีงูชนิดหนึ่งเขาเรียกงูแมวเซา งูชนิดนี้มีพิษร้ายแรงมากลักษณะที่มันกัดเป็นรอยสี่รู มีวงกลมสีดำคล้ำเชียว นายนาคก็เลยนำนายมากน้องชาย ไปที่บ้านของนายพันเพื่อจะขอร้องให้นายพันเนี่ยนำรถปิกอัพไปส่งนายมากที่ถูกงูกัดที่อนามัย อนามัยนี้ก็อยู่ห่างประมาณสิบห้ากิโลเมตร แต่ว่านายพันก็ไม่ยอมไปส่งนายมาก โดยพูดแต่ว่าไม่ใช่เรื่องของข้าข้ามีธุระไม่ว่างเว้ย จะว่างได้ยังไงก็สี่คนกำลังนั่งกินเหล้าล้อมวงกันอยู่เนี่ยคนใจคอโหดร้าย อย่างนายพันและพวกนะ ทีนี้ พวกทั้งนี้เขาก็น้ำตาไหลรินออกมาทั้งพี่ทั้งน้อง พี่ก็คิดว่าน้องมันต้องจากไปน้องก็คิดว่า ต้องจากพี่แล้วทุกคนไปแน่นอน ชาวบ้านก็มองหน้านายพันอย่างแค้นใจแล้วก็สาปแช่งความใจโหดของมัน ชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงก็เลยใช้วัวเทียมล้อเนี่ยพานายมากส่งอนามัย แต่ระยะทางตั้งสิบห้ากิโลเมตรนะครับมันใช้เวลาขนาดไหนสำหรับเกวียนเนี่ย นายมากก็เลยสิ้นใจ ก่อนนายมากจะสิ้นใจก็ได้พูดไว้ว่า กูขอแช่งมึงไอ้พัน ขอให้มึงมีแต่ความชิบหายไม่มีความเจริญ นายมากพูดได้เท่านี้ก็สิ้นใจตายท่ามกลางความเศร้าของญาติพี่น้อง หลังจากนายมากตายไปประมาณสองปี บ้านนายพันก็มีข่าวการขโมยของอยู่บ่อยๆจนกระทั่งบ้านนายพันแทบจะไม่มีของมีค่าติดอยู่เลย เมียนายพันก็ถูกงูแมวเซากัดตายเหมือนกันนายมากก่อนตายไม่มีผิดอะ กรรมที่นายพันก่อขึ้นมันเริ่มตามสนองนายพันเขาบ้างแล้ว แต่นายพันก็ยังไม่เลิกฆ่าวัวควายโกงที่ดินชาวบ้านยังไงก็อย่างนั้นเนี่ย แล้วก็อีกสองปีต่อมาในมุกกับนายคำลือ ลูกน้องก็โดนงูแมวเซากัดตายหลังจากที่ไปจีบสาวบ้านอื่นแล้วก็ตอนขากลับมาก็โดน สองปีต่อมาในพันกับนายสมถึงได้เลิกโกงที่ดินชาวบ้าน อีกเดือนหนึ่งต่อมาในสมก็มีอาการผิดปกติคือตอนกลางคืนจะคลานไปรอบโรงฆ่าสัตว์ของนายพัน เป็นอยู่อย่างเนี้ยประมาณหนึ่งเดือนก็จบชีวิตลงอย่างน่าเวทนาก็มีแต่คนสมน้ำหน้า เมื่อนายสมตายไปห้าเดือนนายพันก็มีอาการผิดปกติ คือมีขนยาวคล้ายขนวัวไม่มีผิดมีเลือดน้ำเหลืองไหลออกมาตามรูขน ตอนที่นายพันป่วยเนี่ยคุณเกรียงศักดิ์ไปเยี่ยมกับแม่ แม่ก็ถามลูกสาวนายพันตอนนั้นอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ปีชื่อยุวรี บอกว่าอีหนูเองไม่พาพ่อเองไปหาหมอเหรอ แกก็บอกว่าหนูพาพ่อไปอนามัยพ่อไปนอนอยู่ที่นั่น สามสี่ วัน หมอก็บอกให้กลับบ้านเพราะว่าอาการหนักมาก ในขณะที่นายพันป่วยอยู่นั้น น้าชายของคุณเกรียงศักดิ์เนี่ยเอากล้องมาถ่ายรูปนายพันไว้ แล้วก็อีกไม่กี่วันนายพันก็สิ้นชีวิตลง แล้วเหตุการณ์ที่ติดตาตรึงใจ คุณเกรียงศักดิ์ไปตลอดชีวิตก็คือ เมื่อวันพุธมีหนังขายยามา ฉายที่วัดเนี่ย นานๆจะมีหนัง ไปฉายที่วัดสักเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เลยคนไปดูกันเยอะคุณเกรียงศักดิ์กับเพื่อนๆอีกห้าหกคน ก็ต้องเดินกลับบ้าน ตอนหนังเลิกพอผ่านกำแพงถึงมุมกำแพงทางด้านทิศตะวันตกของวัดอ่า ก็เห็นคนสูงสี่คนนั่งอยู่บนกำแพงวัดนะ เนี่ยเพื่อนก็ถามไอ้เกรียงมึงเห็นอะไรป่ะ ไหนเฮ้ยเออเห็น คนตัวสูงใหญ่หายไปกับตาตอนนั้น พอทุกคนเห็นกันหมดแล้วนะ ทีนี้พอได้สติก็จับมือพากันวิ่งไปที่บ้านของคุณเกรียงศักดิ์นะพวกผู้ใหญ่ก็ถามวิ่งหนีอะไรมากัน ผมก็บอกผีครับน้าผมวิ่งหนีผี พวกผู้ใหญ่ก็พากันหัวเราะเพราะปีเดือนไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะคุณเกรียงศักดิ์ก็เลยเล่าให้ฟัง จากคืนนั้นมีคนเดินผ่านตรงนั้นเป็นต้องเจอดีทุกรายจนไม่มีใครกล้าผ่าน ที่ตรงนั้นไม่ค่อยมีป่ารกมากมีต้นไม้อยู่สองสามต้น วันหนึ่งมีพระธุดงค์รูปหนึ่งผ่านมาแถวบ้านของคุณเกรียงศักดิ์เนี่ย พ่อคุณเกรียงศักดิ์ก็นิมนต์ท่านเข้ามาในบ้านแล้วถามว่าท่านจะไปไหน พระธุดงค์ท่านก็บอกว่าจะไปปักกลดที่วัด พ่อก็ห้ามว่าท่านอย่าไปปักกลดตรงกำแพงวัดทิศตะวันตกนะผีมันดุ พระท่านก็บอกว่าอาตมาไม่กลัวหรอกอาตมาผ่านมาเยอะและเรื่องพันยังงี้ผีสางแล้วท่านก็เดินผ่านไป จวบจนรุ่งเช้าชาวบ้านก็นำอาหารมาถวายท่าน แล้วก็คุณเกรียงศักดิ์กับพ่อก็ไปด้วยชาวบ้านอีกหลายคนไปที่วัดก็ไม่เห็นท่านก็ถามพระที่วัดท่านก็ชี้ไปทางมุมกำแพงด้านทิศตะวันตก เห็นท่านปักกลดอยู่ก็รีบพากันไปหา เห็นท่านนั่งสมาธินะ แล้วท่านเดินออกมารับด้วยกิริยาสำรวม มีชาวบ้านคนหนึ่งก็ถามว่าเออเมื่อคืนนี้ ท่านเจออะไรหรือเปล่าครับ เออเขามาหาอาตมาสี่คน แล้วท่านก็เล่าว่าขณะที่ท่านเดินอยู่เนี่ย ก็เห็นเปรตสี่ตัวเนี่ยห้อยหัวลงมาจากต้นสนอ่ะ ก็เลยตั้งจิตถามว่ามาทำไมกันพวกเปรตทั้งสี่ก็บอกว่าเขาชื่อในพันในสนในคำลือในมุก เมื่อครั้งที่เขาเป็นมนุษย์เขาฆ่าวัวฆ่าควายโกงที่นาชาวบ้าน จะมาขอส่วนบุญท่านก็เลยแผ่เมตตาไปให้ แล้วก็ ก่อนที่เขาจะหายไป เขาก็บอกกับพระธุดงค์บอกว่า ช่วยไปบอกให้ลูกสาวทำบุญกรวดน้ำไปให้บ้างนะ พอยุวรีทำบุญกรวดน้ำไปให้เปรตทั้งสี่ก็ไม่มีใครเจอมันอีกเลย นะยุวรีลูกสาวนายพันไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ได้สามีที่นั่นส่วนบ้านก็ขายให้ลุง และรถมรณะที่นายนาคขอร้องให้ไปส่งน้องชาย ที่อนามัยก็ยังอยู่ที่บ้านลุงของ คุณเกรียงศักดิ์จนปัจจุบันนี้ มันตรงกับคำสาปแช่งของนายมากก่อนตายว่าให้บ้านแตกล่มจมฉิบหายและมันก็เป็นความจริงดังคำสาปแช่งและเหตุการณ์ต่างๆยังติดตาตรึงใจ คุณเกรียงศักดิ์อยู่จนกระทั่งทุกวันนี้แหละครับ